เพราะแสวงหามิใช่เพราะรอคอย เพราะเชี่ยวชาญมิใช่เพราะโอกาส เพราะสามารถมิใช่เพราะโชคช่วย ฝันว่าได้ก่อสร้าง ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าตนเองได้ก่อสร้างสิ่งต่างๆ ทำนายฝันได้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะทำมานาน แต่ไม่ได้ลงมือทำเสียที ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม คุณจะได้ลงมือทำแน่นอนในเร็ววันนี้ และจะมีบุคคลเข้ามาช่วยเหลือ ในสิ่งที่คุณทำจนสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี หากผู้ใดฝันเห็นคนกำลังก่อสร้าง ทำนายฝันได้ว่า ความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ จะมาจากกลุ่มคนหมู่มาก ที่คุณเข้าไปร่วมการทำธุรกิจด้วย ซึ่งอาจจะเกิดจากผลประโยชน์ หรือส่วนแบ่งที่ไม่ลงตัว ขอให้คุณตั้งสติให้ดี ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่าได้ก่อสร้าง ตัวเลขที่ได้คือ 9 1 4 หรือ 2 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ